15 กฎทองที่จะช่วยให้คุณเก่งขึ้นตลอดชีวิต เขียนโดย จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 กฎแห่งความตั้งใจ ถ้าคุณอยากจะเติบโตคุณต้องลงมือทำ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า คุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ก็ยังอยู่ที่เดิม คุณอยากจะพัฒนาตัวเอง แต่ก็ผัดวันไปเรื่อยๆ คุณรู้ว่าต้องทำอะไร แต่ก็ยังไม่ลงมือทำ นี่แหละค่ะ คือกับดักของชีวิต คนจำนวนมากอยากที่จะเติบโต แต่แค่อยากอย่างเดียวมันไม่พอนะคะ การเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นเอง มันต้องเกิดจากความตั้งใจและก็การลงมือทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไม่ใช่ว่ารอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม และความจริงที่โหดร้ายก็คือว่า เวลาที่เหมาะสมไม่มีอยู่จริง มีคนจำนวนมากนะคะ ที่บอกว่าเดี๋ยวก่อน ไว้รอให้พร้อมกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่ม หรือบางคนก็บอกขอให้ทุกอย่างลงตัวก่อนเดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวรอวันไหนที่รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจแล้วค่อยลุย แล้วรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาไม่เคยได้เริ่มเลย เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า และสุดท้าย พวกเขาก็ยังคงอยู่ที่เดิม จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์เขาได้บอกนะคะว่าสิ่งที่กั้นขวางระหว่างคุณกับความฝันของคุณ ไม่ใช่โชคชะตาหรือว่าสิ่งแวดล้อม แต่มันคือความตั้งใจของคุณเองที่จะลงมือทำหรือไม่ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่เติบโต เขาบอกว่ามีอยู่ทั้งหมด 8 อุปสรรคนะคะที่ทำให้คนติดอยู่กับที่ และก็ไม่ลงมือทำสักที อย่างแรกก็คือกับดักของการรอคอย คิดว่าวันหนึ่งจะมาถึง แต่ความจริงก็คือว่าวันหนึ่งนั้นไม่เคยมาถึงเลย ต่อมาก็คือกับดักของความรู้สึกไม่พร้อม คิดว่าต้องรู้ทุกอย่างก่อนถึงจะเริ่มทำได้ กับดักของความกลัวการล้มเหลว กลัวพลาด กลัวทำผิดทำพลาดก็เลยไม่ได้เริ่มสักที กับดักของความสมบูรณ์แบบ คิดว่าจะต้องรอให้ทุกอย่างลงตัว 100% ก่อน กับดักของการเปรียบเทียบ มองคนอื่นแล้วคิดว่าตัวเองสู้ไม่ได้ ก็เลยไม่กล้าทำ กับดักของอดีตที่คิดว่าที่ผ่านมาเคยพลาด ก็เลยกลัวที่จะพลาดอีก ต่อมาคือกับดักของสภาพแวดล้อมที่อยู่ในที่ที่ไม่ support ให้คุณได้เติบโต และสุดท้ายก็คือกับดักของการรอแรงบันดาลใจ คิดว่าจะต้องมีแรงบันดาลใจก่อน ถึงจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง ถ้าคุณอยากจะเติบโตนะคะ คุณจะต้องสร้างเวลาขึ้นมาเอง ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้น แต่ไม่เริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้คุณก็จะยังคงอยู่ที่เดิม เดือนหน้าคุณก็จะยังคงพูดไม่ได้ ปีหน้าก็เหมือนเดิมค่ะ ฉะนั้นคุณจะต้องตัดสินใจนะคะว่า วันนี้คุณจะทำอะไรที่จะทำให้ตัวคุณพัฒนามากยิ่งขึ้น ไม่มีใครสามารถทำแทนคุณได้ ไม่มีเวทมนต์แห่งความสำเร็จ มีแค่การลงมือทำทุกวัน ถ้าคุณอยากเติบโตนะคะ จงทำแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็เขียนมันออกมาว่า คุณต้องการพัฒนาอะไรในชีวิตบ้าง คุณต้องลงมือทำอะไรบ้าง ต่อมาก็คือการตั้งเป้าหมายเล็กๆ แต่ทำทุกวัน ว่าอย่างเช่นอยากอ่านหนังสือให้มากขึ้นใช่ไหม ก็อาจจะอ่านวันละ10หน้า อยากจะออกกำลังกายก็เริ่มวันละ5นาที อยากจะเริ่มทำธุรกิจก็เริ่มจากหาข้อมูลวันละ 15 นาที และคุณก็ต้องเลิกหาข้ออ้างด้วยนะคะ ที่บอกว่าฉันไม่มีเวลา ก็ลองตื่นเร็วขึ้นสัก 15 นาที ที่บอกว่ายังไม่เก่ง ก็ลองเรียนรู้ไปพร้อมกับการลงมือทำ ที่กลัวล้มเหลว ก็จำไว้ว่าทุกคนล้มเหลวก่อนที่จะประสบความสำเร็จทั้งนั้น การเติบโตไม่ได้เกิดจากการรอคอย แต่มันเกิดจากการลงมือทำเท่านั้น ต่อมากฎข้อที่2ก็คือกฎแห่งการตระหนักรู้ ถ้าคุณไม่รู้จักตัวเอง คุณก็ไม่รู้จะพัฒนาไปทางไหนเช่นกัน คุณเคยรู้สึกเหมือนกับว่าใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมายไหมคะ ตื่นมาทำงานทุกวันแบบอัตโนมัติ รู้สึกว่าชีวิตมันวนลูปไม่ก้าวหน้าไปไหน มองดูคนอื่นแล้วรู้สึกสงสัยว่าทำไมเขาดูมีเป้าหมาย แต่เรากลับไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบนี้นะคะ แสดงว่าคุณกำลังพายเรืออยู่กลางทะเลโดยไม่มีทิศทาง จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์เขาบอกไว้นะคะว่า ถ้าคุณอยากจะเติบโตจริงๆ คุณจะต้องรู้จักตัวเองก่อน มีคนจำนวนมากพยายามเติบโตโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน พวกเขาแค่อยากดีขึ้น แต่ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นเพื่ออะไร นั่นก็คือเหตุผลที่พวกเขาติดอยู่ที่เดิมและก็ไม่ก้าวหน้าไปไหน ซึ่งคนในโลกนี้ก็แบ่งออกเป็น3ประเภท ประเภทแรกก็คือคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต ก็จะทำให้เดินสเปะสปะ ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ คนต่อมาก็คือคนที่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร แต่ไม่ลงมือทำ คิดเยอะ ฝันใหญ่ แต่ก็ไม่เคยเริ่มทำอะไรเลย และคนสุดท้ายคือคนที่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร และก็ลงมือทำ นี่แหละค่ะ คือคนที่มีโอกาสที่จะสำเร็จจริงๆ และคำถามก็คือว่าคุณอยู่ในประเภทไหน ถ้าอยากจะเติบโตก็เริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อนนะคะ แล้วถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเก่งอะไร หรือว่าควรโฟกัสที่ไหน ลองตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ดูค่ะว่า ฉันชอบทำอะไรจริงๆ ไม่ใช่แค่เพราะว่าต้องทำ ถามตัวเองนะคะว่า คุณสามารถทำอะไรได้ดีแบบที่ไม่ต้องพยายาม ซึ่งนี่อาจจะเป็นพรสวรรค์ของคุณก็ได้ แล้วอะไรที่ทำให้คุณตื่นเต้นสุดๆ จนทำได้ทั้งวันโดยไม่เบื่อ ถ้าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน คุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน ถ้ายังตอบไม่ได้ แปลว่าคุณจะต้องเริ่มค้นหาตัวเองเดี๋ยวนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือกับดักที่ทำให้คนไม่รู้จักตัวเอง และก็ติดอยู่ที่เดิมตลอดไปก็คือ ใช้ชีวิตตามที่คนอื่นบอก ว่าจะต้องเรียนสายนี้สายนั้นนะ ถึงจะมีอนาคตที่ดี ต้องทำงานแบบนี้ถึงจะรวย แต่เอาจริงๆแล้วอะค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ หรือว่าบางคนอาจจะกลัวพลาด ก็เลยไม่ได้ลองอะไรใหม่ๆ ถ้าไม่เคยลอง คุณก็จะไม่มีวันรู้ว่าคุณเก่งอะไร บางคนก็เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเกินไป แทนที่จะถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไร คุณเอาแต่ดูว่าคนอื่นทำอะไรแล้วสำเร็จบ้าง แบบนี้ไงคะ ถึงทำให้คุณหลงทาง แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องไปทางไหน แล้วถ้าคุณอยากจะรู้จักตัวเองมากขึ้น แนะนำให้ทำแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ จงใช้เวลาเงียบๆ อยู่กับตัวเอง เลิกวุ่นวายกับโซเชียลสักพักค่ะ ลองหาเวลาสัก10 ถึง 15 นาทีทุกวัน นั่งนิ่งๆ แล้วก็คิดทบทวนชีวิตตัวเอง ถามตัวเองนะคะว่าคุณกำลังเดินไปในทางที่ใช่หรือเปล่า ต่อมาก็คือลองทำสิ่งใหม่เพื่อค้นหาตัวเอง ถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ก็ออกไปลองทำสิ่งใหม่ อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ขอให้คนรอบข้างช่วยมองหาจุดแข็งของคุณ เคยไหมคะที่บางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นจุดแข็งของตัวเอง แต่คนอื่นมองออก ลองถามเพื่อนดูนะคะ หรือว่าคนที่รู้จักคุณดีว่า คุณเก่งเรื่องอะไร สรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณไม่รู้จักตัวเอง คุณก็จะใช้ชีวิตแบบไร้ทิศทาง ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร คุณก็จะมีเส้นทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ต่อมากฎข้อที่ 3 ก็คือกฎแห่งกระจกเงา ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะเติบโตได้ยังไงคะ เคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมฉันไม่เก่งเหมือนคนนั้น ทำไมฉันไม่มีอะไรพิเศษเลย ฉันทำอะไรก็ไม่ดีพอสักอย่าง ถ้าคุณเคยคิดแบบนี้ บอกได้เลยนะคะว่าคุณกำลังขังตัวเองไว้ในกรงของความสงสัยในตัวเอง จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์บอกไว้ว่า ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คนอื่นก็จะไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเช่นกัน คำถามสำคัญก็คือ คุณเห็นตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่าหรือเปล่า มองว่าตัวเองต่ำกว่าที่ควร คิดว่าตัวเองไม่ได้มีความสามารถ ไม่ได้คู่ควรกับความสำเร็จ เชื่อคำพูดลบๆของคนอื่น ใครที่บอกว่าทำไม่ได้ ก็เชื่อสนิท ไม่กล้าลอง ไม่กล้าเติบโต เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว ข่าวร้ายก็คือว่าถ้าเกิดคุณเชื่อว่าตัวเองไม่เก่ง คุณก็จะไม่มีวันพัฒนา แต่ข่าวดีก็คือถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ คุณก็จะเติบโตได้แบบไม่มีขีดจำกัด สิ่งที่คุณเชื่อเท่ากับสิ่งที่คุณเป็น มีคนมากมายที่เกิดมาไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรเป็นพิเศษ แต่พวกเขาเชื่อว่าตัวเองทำได้ และพวกเขาก็ทำได้จริงๆ อย่างไมเคิลจอร์แดนถูกตัดออกจากทีมบาสของโรงเรียน แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ แล้วสุดท้ายเขาก็ได้กลายเป็นตำนาน หรืออย่างสตีฟ จ็อบส์ที่เคยถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาสร้างขึ้นมาเอง แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นมาทำลายคุณค่าในตัวเอง สุดท้ายเขาก็สามารถกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ ซึ่งต่างจากคนที่ปล่อยให้คำพูดแย่ๆมาทำลายความมั่นใจของตัวเองนะคะ ที่บอกว่าฉันคงทำไม่ได้หรอก ฉันคงไม่ดีพอหรอก ฉันมันก็ได้แค่นี้แหละ สิ่งที่คุณบอกตัวเองบ่อยๆ ก็จะกลายเป็นความจริง ถ้าคุณอยากจะเติบโตก็จงเปลี่ยนกระจกเงาที่คุณใช้มองตัวเอง คนส่วนใหญ่มองตัวเองผ่านกระจกที่บิดเบี้ยว เหมือนกระจกในบ้านผีสิงที่ทำให้เราดูแย่กว่าความเป็นจริง แต่ความจริงก็คือว่าคุณดูดีกว่าที่คุณคิดนะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆ ที่ทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้น อย่างแรกก็คือเปลี่ยนสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองทุกวัน หยุดพูดว่าฉันไม่เก่งพอ ให้เปลี่ยนเป็นฉันกำลังพัฒนาและฉันก็จะเก่งขึ้นทุกวัน หยุดพูดว่าฉันมันไม่มีอะไรดี ให้เปลี่ยนเป็นฉันมีคุณค่า ฉันมีความสามารถ แล้วก็ให้คุณเขียนชัยชนะเล็กๆของตัวเองในทุกวันนะคะ แทนที่จะจดแต่สิ่งที่ฉันทำผิด ลองจดสิ่งที่ฉันทำได้ดีในวันนี้ จำไว้นะคะว่าคุณไม่มีวันเติบโตถ้าเกิดคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อตัวเอง อะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ต่อมาข้อ 4 กฎแห่งการทบทวน ถ้าไม่เคยหยุดคิด ชีวิตก็ไม่ไปไหน คุณเคยรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตมันเดินเร็วมากไหมคะจนคุณไม่มีเวลาได้หยุดคิดทำงานแบบอัตโนมัติจนลืมถามตัวเองว่านี่ใช่สิ่งที่ฉันอยากทำจริงหรือเปล่าวิ่งตามความสำเร็จโดยที่ไม่เคยนั่งทบทวนว่าฉันวิ่งไปถูกทางหรือยังเจอแต่ปัญหาเดิมๆซ้ำซากเพราะไม่เคยย้อนคิดว่าผิดพลาดตรงไหนจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาบอกไว้นะคะว่าประสบการณ์เพียงอย่างเดียวไม่ได้สอนให้เราเก่งขึ้นแต่การทบทวนประสบการณ์ต่างหากที่ทำให้เราเติบโตซึ่งแปลว่าถ้าคุณแค่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีการทบทวนตัวเองชีวิตของคุณก็จะติดอยู่ที่เดิมบางคนใช้ชีวิตรีบเร่งเกินไปตื่นเช้าไปทำงานกลับมาบ้านก็เล่นโทรศัพท์นอนแล้วก็วนลูปแบบนี้ทุกวันทำให้ไม่มีเวลามานั่งคิดเลยหรือบางคนกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตัวเองถ้าเกิดกลับไปคิดถึงสิ่งที่เคยทำพลาดมันก็เจ็บปวดก็เลยเลือกที่จะไม่คิดถึงมันหรืออาจจะคิดว่ามันเสียเวลาก็ได้นั่งคิดย้อนกลับไปทำไมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าแต่ความจริงแล้วนะคะก็คือว่าถ้าคุณไม่เคยทบทวนตัวเองคุณก็จะทำผิดพลาดซ้ำเดิมและชีวิตก็จะไม่พัฒนาจำไว้นะคะว่าการทบทวนคือขุมทรัพย์ที่คนมองข้ามถ้าคุณอยากจะเก่งขึ้นอยากจะสำเร็จเร็วขึ้นอยากจะเลิกเสียเวลากับความผิดพลาดซ้ำๆคุณจะต้องเริ่มทบทวนชีวิตของตัวเองซึ่งถ้าคุณไม่เคยทบทวนนะคะคุณอาจจะกำลังพลาดโอกาสทองอยู่ก็ได้คุณอาจจะกำลังทำงานที่ไม่ได้เหมาะกับคุณแต่คุณไม่เคยคิดทบทวนก็เลยทนทำไปเรื่อยๆคุณอาจจะกำลังเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแต่คุณไม่เคยสังเกตมันคุณอาจจะทำผิดพลาดเรื่องเดิมๆในการเงินในเรื่องความสัมพันธ์หรือแม้แต่การทำงานเพราะว่าไม่เคยได้ย้อนคิดว่าฉันพลาดตรงไหนแต่ถ้าคุณเริ่มทบทวนนะคะคุณก็จะเริ่มมองเห็นทางออกที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนข้อ 5 คือกฎแห่งความสม่ำเสมอความสำเร็จก็คือสิ่งที่ทำทุกวันเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่บางคนยังอยู่ที่เดิมเคล็ดลับมันไม่ได้อยู่ที่พรสวรรค์หรือว่าโชคดีแต่มันอยู่ที่ความสม่ำเสมอนั่นเองจอห์นซีแม็กซ์เวลล์บอกว่าแรงบันดาลใจช่วยให้คุณเริ่มต้นแต่ความมีวินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณเติบโตคนจำนวนมากมายรอให้ตัวเองรู้สึกมีแรงบันดาลใจก่อนที่จะลงมือทำแต่ปัญหาก็คือแรงบันดาลใจนั้นมันมามาหายหายบางวันไฟลุกทำงานได้เต็มที่บางวันขี้เกียจก็ผัดวันไปก่อนสุดท้ายก็วนลูปอยู่ที่เดิมถ้าคุณอยากสำเร็จนะคะคุณจะต้องเลิกพึ่งแรงบันดาลใจแล้วก็เริ่มสร้างวินัยแทนความลับของความสำเร็จไม่ได้ทำเยอะค่ะแต่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องอยากจะเป็นนักเขียนก็ลองเขียนทุกวันแม้ว่าจะเป็นแค่หนึ่งหน้าก็ตามถ้าอยากจะเป็นนักขายที่เก่งก็ขายทุกวันค่ะแม้จะมีลูกค้าแค่คนเดียวถ้าอยากจะรวยก็ลองฝึกหาเงินทุกวันค่ะแม้ว่าจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆอยากมีสุขภาพที่ดีก็ออกกำลังกายทุกวันแม้ว่าจะเป็นแค่10นาทีก็ตามความสม่ำเสมอคือพลังที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้จริงและนี่ก็คือวิธีที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีก็คือถามตัวเองว่าคุณอยากเก่งเรื่องอะไร กำหนดให้มันเป็นกิจวัตรเลยนะคะ และก็ทำให้มันเป็นสิ่งที่ต้องทำ ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าอยากทำ ทำทุกวันแม้ว่าจะเป็นแค่นิดเดียว วันไหนที่ไม่อยากทำก็ทำแบบขั้นต่ำสุดดีกว่าไม่ทำเลย จงสร้างนิสัยความสม่ำเสมอนะคะ แล้วดูชีวิตของคุณว่าจะเปลี่ยนไปแค่ไหนใน1ปี ต่อมากฎข้อที่ 6 คือกฎแห่งสภาพแวดล้อม อยู่กับใครชีวิตก็จะเป็นแบบนั้น เคยสังเกตไหมคะว่าอยู่กับคนแบบไหน ชีวิตก็เป็นแบบนั้น อยู่กับคนขยันเราก็จะมีไฟ อยู่กับคนขี้บ่นเราก็จะบ่นตาม อยู่กับคนที่ชอบการเรียนรู้ เราก็จะอยากพัฒนาตัวเอง อยู่กับคนที่ขี้เกียจเราก็จะเฉื่อยชาตามไปด้วย จอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาบอกเอาไว้นะคะว่าคนที่อยู่ใกล้คุณที่สุดจะกำหนดระดับความสำเร็จของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันไม่ก้าวหน้า ลองถามตัวเองนะคะว่าฉันอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน ถ้าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แย่ คุณอาจจะกำลังติดกับดัก เพื่อนรอบตัวมีแต่คนชอบบ่น ชีวิตมีแต่พลังลบ คนรอบข้างไม่ได้ support ให้คุณเติบโตขึ้น อยู่ในที่ที่ไม่มีโอกาสที่จะพัฒนา ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ถ้าอยู่ผิดที่ก็ไม่มีวันเติบโตเต็มที่ได้ แล้วจะต้องทำยังไงได้บ้าง อย่างแรกนะคะ ก็คือประเมินสภาพแวดล้อมของตัวเองก่อน ว่าคนรอบตัวของคุณเป็นพลังบวกหรือว่าพลังลบ สิ่งแวดล้อมของคุณจะกระตุ้นให้คุณเติบโต หรือว่าจะทำให้คุณจมอยู่ที่เดิม ต่อมานะคะ ก็อยู่ใกล้คนที่ผลักดันให้คุณได้ดีมากยิ่งขึ้น จงหาคนที่เก่งกว่า แล้วก็ไปอยู่ใกล้กับพวกเขา ฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือหรือว่าดูคอนเทนต์จากคนที่ประสบความสำเร็จก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมเดิมมันดึงคุณลง ก็เปลี่ยนซะ เลิกเสียเวลากับคนที่ฉุดคุณลง ถ้าคุณอยู่ในที่ที่ไม่มีโอกาส ก็จงหาโอกาสใหม่ ต่อมากฎข้อที่ 7 ก็คือกฎแห่งการออกแบบ จงวางแผนก่อนแล้วค่อยลงมือทำทีหลัง ลองนึกภาพของคนที่ก่อสร้างตึกนะคะ โดยที่เขาไม่ได้มีแปลน เขาวางอิฐมั่วๆ ต่อเสาไปแบบไม่มีแผน และก็ลืมตอกเสาเข็ม หลังคาเสร็จแล้ว แต่ก็ลืมว่ายังไม่ได้ทำประตู สุดท้ายเป็นยังไงคะ ตึกก็พัง ชีวิตก็เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณไม่ได้มีแผน คุณก็จะใช้ชีวิตแบบสเปะสปะ แล้ววันหนึ่งก็จะตื่นมาเจอกับคำถามที่ว่า ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ไปทำไม จอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาบอกไว้นะคะว่าคนที่ไม่ออกแบบชีวิตตัวเอง สุดท้ายก็จะใช้ชีวิตแบบไร้ทิศทางไปเรื่อยๆ อยากจะได้ชีวิตที่ดีขึ้น ก็ต้องเริ่มจากออกแบบค่ะ ปัญหาของคนที่ไม่มีแผนชีวิตก็คือทำอะไรไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน จะเสียเวลากับสิ่งที่ไม่พาตัวเองไปข้างหน้า และสุดท้ายก็ยังคงอยู่ที่เดิม ทั้งๆที่ผ่านไปเป็นปีๆแล้วค่ะ และนี่ก็คือวิธีในการออกแบบชีวิตไปสู่ความสำเร็จนะคะ อย่างแรกเลยก็คือลองเขียนแผนที่ชีวิตออกมาว่าอีก1ปีข้างหน้าฉันอยากเห็นอะไร ในอีก5ปีข้างหน้าฉันอยากเป็นใคร ฉันต้องทำอะไรวันนี้เพื่อให้ไปถึงจุดนั้นได้ แล้วก็เช็คแผนทุกเดือนนะคะว่าคุณกำลังเดินไปถูกทางไหม แล้วถ้าเกิดว่าทางที่เดินอยู่มันไม่ work ก็ปรับเปลี่ยนซะ เพราะว่าชีวิตที่ดีมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มันถูกออกแบบมา ต่อมากฎข้อที่ 8 คือกฎแห่งความเจ็บปวด ทุกการเติบโตจะต้องเจ็บปวดนะคะ ถ้าอยากจะเติบโตแบบไม่เจ็บปวด ลืมไปได้เลยค่ะ อย่างที่จอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาได้บอกว่า ความเจ็บปวดคือสิ่งที่ผลักดันให้เราต้องเปลี่ยนแปลงและเติบโต ถ้าคุณอยากจะสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ เตรียมใจรับคำปฏิเสธ เตรียมใจที่จะเจออุปสรรคได้เลยค่ะ ถ้าอยากจะเป็นนักพูดที่เก่ง ก็เตรียมใจที่จะพูดพลาด เตรียมใจถูกวิจารณ์ ถ้าอยากจะเป็นคนที่มั่นใจมากยิ่งขึ้น ก็ต้องกล้ายืนขึ้นมา แม้ว่าจะโดนคนอื่นมองว่าแปลกก็ตาม ทุกอย่างที่ดีขึ้น ก็คือมันผ่านความเจ็บปวดมาก่อนเสมอทั้งนั้น จงเปลี่ยนวิธีคิดว่าความเจ็บปวดนั้น คือครูที่ดีที่สุด จากที่เคยคิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน ก็เปลี่ยนเป็นฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง จากที่เคยบอกตัวเองว่าฉันมันคนล้มเหลว ก็เปลี่ยนเป็นฉันได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง จำไว้นะคะว่าถ้าอยากจะได้ชีวิตที่ดี คุณจะต้องออกแบบมันเอง ถ้าอยากจะเติบโตคุณก็ต้องพร้อมที่จะเจอกับความเจ็บปวด จงเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน แล้วก็เดินหน้าต่อไป ต่อมากฎข้อที่ 9 คือกฎแห่งขั้นบันได เติบโตไปทีละก้าวไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า อยากจะสำเร็จเร็วๆ อยากจะรวยเร็วๆ อยากจะเก่งเร็วๆ แต่ความจริงก็คือไม่มีใครกระโดดไปถึงยอดบันไดได้ในก้าวเดียว จอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาบอกไว้นะคะว่าการเติบโตของนิสัยและคุณค่าในตัวคุณ จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะไปได้สูงแค่ไหน อยากจะปีนไปถึงจุดสูงสุดของชีวิต จะต้องไต่ขึ้นไปทีละขั้น แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ล้มก่อนที่จะไปถึงเป้าหมาย นั่นก็เพราะว่าเขาใจร้อน อยากที่จะเห็นผลเร็วเกินไป พอไม่เห็นผลใน1เดือน ก็เลิกทำ บางคนขี้เกียจสร้างพื้นฐานที่แข็งแรง อยากสำเร็จเร็วแต่ไม่ยอมฝึกฝน บางคนมองแต่เป้าหมายใหญ่ จนลืมก้าวแรกที่ต้องทำ แล้วสุดท้ายก็ท้อ ไม่มีสูตรสำเร็จสู่ความสำเร็จนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเดินขึ้นบันไดทีละก้าว คุณก็สามารถไปถึงยอดได้แน่นอน วิธีที่สามารถนำไปใช้ได้ก็คือค่อยๆไต่บันไดขึ้น อย่างแรกคือการโฟกัสไปที่การก้าวต่อไป ไม่ใช่แค่เป้าหมายใหญ่ อยากจะมีธุรกิจก็เริ่มจากการขายเล็กๆก่อน อยากจะพูดภาษาอังกฤษเก่งก็เริ่มจากฝึกพูด 5 นาที อยากจะประสบความสำเร็จก็เริ่มจากการสร้างนิสัยดีๆทุกวัน จำไว้นะคะว่าการเติบโตจะต้องใช้เวลา อย่าคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แล้วถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมนั่นก็แปลว่าคุณยังไม่ได้เริ่มก้าวแรก ต่อมากฎข้อที่ 10 คือกฎแห่งยางยืด ถ้าไม่ขยายตัวชีวิตก็จะไม่โต ลองนึกถึงยางรัดของนะคะ ถ้ามันไม่ถูกยืด มันก็ไม่มีประโยชน์ แล้วชีวิตของคุณล่ะคะ คุณกำลังยืดตัวเพื่อเติบโตอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณอยู่ในจุดที่สบายแล้วจนไม่อยากจะไปไหน จำไว้นะคะว่าถ้าคุณอยากจะไปได้ไกลขึ้น คุณจะต้องดึงตัวเองออกจากจุดที่คุณเคยอยู่ ถามว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่โต ก็เพราะว่าพวกเขาติดอยู่ใน comfort zone กลัวความล้มเหลวก็เลยไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ พวกเขาไม่อยากที่จะเผชิญกับความท้าทาย พอเริ่มเจออุปสรรคก็ถอยหนี พอใจกับจุดที่อยู่ตอนนี้มากเกินไป ก็เลยไม่ขยายขีดจำกัดของตัวเอง แล้วถ้าคุณอยากจะออกจาก comfort zone นะคะ ให้ทำแบบนี้ ก็คืออย่างแรกทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดทุกวัน ถ้าคุณกลัวที่จะพูดต่อหน้าคนเยอะๆ ก็ลองเริ่มพูดในกลุ่มเล็กๆก่อน ถ้ากลัวที่จะขายของ ก็ลองขายให้เพื่อนก่อน ถ้าคุณกลัวล้มเหลว ก็ลองทำอะไรเล็กๆให้พลาดไปเลยค่ะ และก็เรียนรู้จากมัน ต่อมาก็คือการตั้งเป้าที่จะยืดความสามารถของคุณ เป้าหมายที่ง่ายเกินไปทำให้คุณไม่เติบโต เป้าหมายที่ยากเกินไป คุณอาจจะล้มเลิกได้ง่าย แต่เป้าหมายที่ท้าทายกำลังดีก็คือเป้าหมายที่พาคุณโตขึ้นไป ต่อมากฎข้อที่ 11 คือกฎแห่งการแลกเปลี่ยน เราจะต้องเสียบางอย่างเพื่อให้ได้บางอย่างที่ดีกว่า ถ้าคุณอยากจะเติบโต คุณจะต้องยอมแลก อาจจะฟังดูโหดใช่ไหมคะ แต่เป็นเรื่องจริง ไม่มีอะไรที่เราได้มาฟรีๆ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะก้าวไปอีกระดับ คุณก็จะต้องยอมสละบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่า จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์บอกว่าถ้าคุณอยากจะไปสูงขึ้น คุณจะต้องยอมปล่อยบางสิ่งออกไป แต่ปัญหาก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะแลก บางคนบ่นว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือ แต่ก็ใช้เวลาไถโซเชียลทั้งวัน บางคนบ่นว่าอยากรวยขึ้น แต่ก็ไม่ยอมเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ บางคนบ่นว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ก็ยังทำพฤติกรรมแบบเดิม ของใหม่จะเข้ามาไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณยังยึดติดกับคำว่าของเก่า ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องเลิกชีวิตที่ผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็เริ่มมีวินัย ถ้าคุณอยากจะมีเงินเยอะขึ้น ก็ต้องเลิกใช้เงินแบบไร้สติ แล้วก็เริ่มศึกษาการลงทุน ไม่มีใครที่ได้ทุกอย่าง คุณจะต้องเลือกว่าจะยอมแลกอะไรเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่า ถ้าคุณไม่กล้าแลก ก็อย่าหวังว่าจะเปลี่ยนชีวิตได้ ต่อมากฎที่ 12 ก็คือกฎแห่งความสงสัยใคร่รู้ คนที่ฉลาดคือคนที่ไม่หยุดตั้งคำถามว่าทำไม ทำไมบางคนประสบความสำเร็จเร็วกว่า ทำไมฉันยังติดอยู่ที่เดิม ทำไมฉันต้องทำแบบนี้ จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์เขาบอกไว้นะคะว่า ความอยากรู้คือกุญแจสำคัญในการเติบโต แต่พอเราโตขึ้น เรากลับหยุดถาม เพราะกลัวโดนหาว่าเราโง่ เพราะคิดว่าตัวเองรู้อยู่แล้ว เพราะคิดว่ามันเป็นแบบนี้แหละ แต่รู้ไหมคะ คนที่หยุดตั้งคำถาม ก็คือคนที่หยุดเติบโต คนที่ประสบความสำเร็จมักจะถามตัวเองเสมอนะคะว่า ฉันจะทำให้ดีกว่านี้ได้ยังไง อะไรที่ฉันยังไม่รู้บ้าง ทำไมสิ่งนี้ถึง work หรือว่าไม่ work และนี่ก็คือเหตุผลที่พวกเขาก้าวหน้าอย่างไม่หยุด ต่อมากฎข้อ 13 ก็คือกฎแห่งการเลียนแบบ อยากจะสำเร็จก็ต้องเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้วนะคะ ถ้าอยากจะเป็นแชมป์ก็ต้องเรียนรู้จากคนที่แพ้ เคยไหมคะที่พยายามทำอะไรเองทั้งหมด แต่เสียเวลามาก ลงมือทำไปแล้วแต่กลับเจอทางตัน อยากจะสำเร็จแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน จอห์นซีแม็กซ์เวลล์บอกว่าถ้าคุณอยากจะสำเร็จก็จงหาใครสักคนที่เดินเส้นทางนั้นมาก่อนแล้วก็เรียนรู้จากพวกเขาและปัญหาของคนที่พยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองก็คือเสียเวลาลองผิดลองถูกทั้งๆที่มีคนทำสำเร็จแล้วให้เรียนรู้พวกเขาไม่กล้าถามไม่กล้าขอคำแนะนำก็เลยทำให้ช้าไปกว่าที่ควรจะเป็นแล้วก็ยึดติดกับความคิดที่ว่าฉันจะต้องคิดค้นเองทั้งๆที่มีคำตอบอยู่แล้วแต่คนที่สำเร็จเร็วนะคะเขาใช้วิธีในการเรียนรู้จากต้นแบบจงหาต้นแบบ3คนที่คุณอยากจะเป็นแบบเขาถ้าคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจก็ศึกษาจากเจ้าของธุรกิจที่คุณชื่นชอบถ้าคุณอยากจะเป็นนักเขียนก็อ่านหนังสือและก็บทสัมภาษณ์ของนักเขียนดังๆถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองก็ดูว่าคนที่เติบโตเร็วเขาทำอะไรกันต่อมาก็คือวิเคราะห์แนวคิดและก็พฤติกรรมของพวกเขานะคะดูว่าเขาคิดยังไงเขามีนิสัยอะไรที่ทำให้เขาแตกต่างเขาทำอะไรเป็นประจำที่ทำให้เขาสำเร็จและก็นำสิ่งที่เรียนรู้มาปรับใช้กับตัวเองในทันทีอย่าหยุดแค่ศึกษาเท่านั้นแต่จงลงมือทำตามปรับใช้ในแบบที่เหมาะกับตัวเองแล้วก็ทดลองดูว่าอะไรได้ผลเพราะเส้นทางแห่งความสำเร็จไม่ได้มีแค่ทางเดียวแต่มีคนมากมายที่เดินไปถึงแล้วนะคะและคุณก็สามารถเดินตามพวกเขาได้ต่อมากฎข้อ14คือกฎแห่งการยกระดับถ้าคุณคิดเล็กคุณก็จะเล็กตลอดไปทำไมบางคนประสบความสำเร็จระดับโลกนั่นก็เพราะว่าพวกเขาคิดใหญ่นั่นเองแต่ปัญหาก็คือว่าคนส่วนใหญ่จำกัดตัวเองพวกเขาคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอกมันยากเกินไปฉันคงไม่มีวันไปถึงระดับนั้นได้แต่รู้ไหมคะว่าขีดจำกัดที่แท้จริงคือขีดจำกัดที่คุณตั้งไว้เองจงถามตัวเองนะคะว่าถ้าคุณไม่มีข้อจำกัดคุณอยากจะทำอะไรลืมข้อจำกัดเรื่องเงินและก็เรื่องเวลาไปก่อนนะคะลองเขียนออกมาให้ชัดแล้วก็ดูว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะไปให้ไกลแค่ไหนต่อมาก็คือการคิดใหญ่นะคะแต่เริ่มจากก้าวเล็กๆให้คิดถึงเป้าหมายใหญ่แล้วก็แบ่งเป็นขั้นตอนที่สามารถลงมือทำได้เลยทำวันละ 1% ไปเรื่อยๆแล้วคุณจะไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดต่อมาก็คือการอยู่ใกล้กับคนที่คิดใหญ่เหมือนกันคนที่คิดเล็กก็จะดึงคุณลงส่วนคนที่คิดใหญ่เขาก็จะสามารถผลักคุณขึ้นไปได้ลองหาคนที่กล้าทำสิ่งที่ท้าทายแล้วก็ดูว่าพวกเขาคิดแล้วก็ทำยังไงอย่าปล่อยให้ความคิดเล็กๆทำให้คุณติดอยู่ในชีวิตที่เล็กตามนะคะต่อมากฎข้อที่15คือกฎแห่งการเอื้อเฟื้อยิ่งให้มากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้นคนที่ประสบความสำเร็จมักจะช่วยเหลือผู้อื่นคุณเคยสังเกตไหมคะว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อคุณให้คุณจะได้รับกลับมามากกว่าเดิมจอห์นซีแม็กซ์เวลล์บอกว่าทางที่ดีที่สุดในการเติบโตก็คือการช่วยให้คนอื่นเติบโตด้วยยกตัวอย่างนะคะก็อาจจะเป็นการให้ความรู้และก็แรงบันดาลใจถ้าคุณเก่งอะไรก็แบ่งปันให้คนอื่นสอนสิ่งที่คุณรู้แล้วคุณจะเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งต่อมาก็คือการให้โอกาสคนอื่นแล้วคุณก็จะได้รับโอกาสกลับมาไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนคนรอบตัวแล้ววันหนึ่งพวกเขาอาจจะช่วยคุณกลับก็ได้และสุดท้ายก็คือการช่วยเหลือโดยที่ไม่หวังผลแล้วคุณจะได้สิ่งที่คาดไม่ถึงบางครั้งโอกาสที่ดีที่สุดก็อาจจะมาจากสิ่งที่คุณให้ไปโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนจำไว้นะคะว่าคนที่เติบโตสูงสุดในชีวิตก็คือคนที่ช่วยให้คนอื่นเติบโตไปด้วยกัน